กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Clash of Sky Paradise ซึ่งเกมนี้เป็น Exclusive ของ QooApp นะครับ ก็คือท่านผู้ชมจะต้องดาวน์โหลด QooApp มาก่อนถึงจะติดตั้งเกมนี้ได้ครับ ก็วิธีการเล่นก็คือเป็นแนว Turn-Based เลยนะครับ แล้วก็มี auto อะไรมาให้เรียบร้อยแล้ว กราฟิกก็น่ารักน่ารักในขณะต่อสู้ ส่วน artwork ของตัวละครก็บอกว่าไงดี หลากหลายใช้คำนี้กันละกัน คือเขาไม่ได้วาดมาแนวสไตล์อนิเมะแบบจ๋าๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือได้ว่าดูดีครับในหลาย ๆ ตัวละครดูดีเลย บางตัวละครก็เซ็กซี่แบบนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับการต่อสู้ทั้งหลายแหล่เนี่ยจะอยู่ด้านขวาล่างนะครับ ก็ Adventure นะครับ อันนี้ก็คือตะลุยตามด่านนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าด่านไหนเคยผ่านไปแล้วนะครับ มันจะมีคำสั่งตัวนี้ครับ continuous battle นะครับ ก็คือฟาร์มนั่นแหละครับ แต่ไม่มี skip นะ ไม่เห็นนะครับ มันอาจจะมีก็ได้แต่แต่ยังไม่เห็นอ่ะ ส่วนการจัดทีมนะฮะ ก็จัดได้ทั้งหมด หก ตัวละครด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะสามารถวาง support หรือว่าผู้เล่นอื่นหรือเพื่อนเข้ามาได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ต้องดูนิดนึงครับ เวลาเราจะลง dungeon เนี่ยบาง dungeon นะครับเขาจะมีบอกว่าควรเอาธาตุไหนลงนะเขาจะมีลูกศรชี้ขึ้นเลย อย่างนี้คือควรเอาธาตุลมลงอะไรเงี้ย ก็จะสร้าง damage ได้มากกว่าปกตินั่นเองอะไรอย่างนี้นะครับ การจัดทีมก็ไม่ได้มีอะไรมีแค่นี้แหละ ก็คือคลิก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 หรือว่าลากขึ้นลากลงอะไรเงี้ยได้นะครับง่ายๆนะครับ ส่วนด้านซ้ายบนนี้เป็นตัวละครหลักของเรา ช่วงต้นก็คือจะมีน้องเวนดี้คนเดียวอ่ะเดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยๆจะมีน้องลิซ่าด้วยนะครับอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวเริ่มเลยกันแล้วกันเนาะ สำหรับการต่อสู้ก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่ามันมี auto ครับอยู่ด้านขวาบนก็จะมีเร่งความเร็ว หนึ่ง เท่า สอง เท่า สาม เท่า สาม เท่าคือตัว A นะครับแล้วก็ไอตัวข้างๆกันที่เป็น A ตัวนี้คือการเลือกสกง skill หรือว่าอะไรอัตโนมัตินั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เลือกนะครับแล้วเราจะต้องเล่นยังไงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับคือด้านบนกับด้านล่างเนี่ยเป็น skill ของตัวละครนั่นแหละคือทุกตัวละครจะมีสอง skill ส่วนเลขศูนย์คืออะไรคือให้ดูด้านซ้ายล่างครับคือด้านซ้ายล่างจะมีตัว เอช พี กับ เอ พี นะซึ่ง เอช พี เนี่ยมันจะไม่มีแยกตามตัวละครนะมันจะเป็นของตัวละครหลักคือน้องเวนดี้คนเดียวถ้าน้องเวนดี้ตายก็คือจบแพ้นะครับแล้วก็ส่วน เอ พี เนี่ยเราก็ต้องมานั่งคิดไงว่าเราจะใช้ท่าอะไรคือบางตัวละครเนี่ยท่าแรกอ่ะมันจะไม่ใช้ค่า เอ พี แต่ว่าท่าที่สองเนี่ยก็จะใช้ยกเว้นบางตัวบางตัวนี่จะใช้ทั้งเอ่อทั้งสอง skill เลยนะครับเราก็ต้องศึกษามาก่อนว่าแต่ละตัวละครของเราเนี่ยเราจะใช้ skill อะไรบ้างมี skill buff ไหมมี support หรือเปล่ามี heal ไหมโจมตี debuff อะไรเงี้ยคือต้องจัดทีมให้มันแบบว่าคลาคลากันดีๆอะไรอย่างงี้มีสายแท้งมีสายนักเวทอะไรแบบนี้นะครับโอเคอ่ะทีนี้เวลาเราจะเลือกก็คือคลิกได้เลยถ้าเกิดว่าเล่นในมือถือมันก็อาจจะลำบากนิดนึงไงเพราะว่ามันมันปุ่มมันเล็กอะเข้าใจใช่ไหมเออปุ่มมันเล็กส่วนตัวที่มันมีไฟฟ้าล้อมรอบนี่คือการใช้ตัวของ skill ultimate นั่นเองครับคือเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะมันเก็บเกจเต็มของมันมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะนั้นก็จะเห็นว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับก็มีเร่งความเร็วนะครับแล้วก็จะมีตัวของ auto การเลือก skill มาให้อัตโนมัติอยู่แล้วครับเพราะนั้นก็ถ้าเกิดไม่ไหวอย่าลืมเติมเงินไม่ใช่ <laughs> อย่าลืมไปอัปเกรดตัวละครด้วยครับ ส่วนการต่อสู้อื่นนะครับก็คือจะอยู่ด้านขวาล่างเช่นกันครับก็คือจะมีคำสั่ง explore นะครับก็คือเป็นสำรวจ อันนี้คือยังไง dungeon ฟาร์มทรัพยากรนั่นเอง เช่นอันนี้ก็คือลงไปแล้วได้ไอตัวของต้นไม้นะครับต้นไม้นี่คือจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครอะไรอย่างนี้นะครับส่วนอันนี้นะก็คือจะ drop พวกอุปกรณ์เห็นไหมก็คือมันเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรนั่นแหละครับก็ยิ่งเราเล่นไปไกลเนี่ยก็จะมี dungeon ให้เราฟาร์มมากขึ้นไต่หอคอยก็มีเห็นไหม อีกส่วนหนึ่งคือ Target นะครับ Target เนี่ยจะเห็นว่ามันมีการต่อสู้กับ World Boss ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวของ พี วี พี ด้วยก็เรียกได้ว่ามี dungeon นะครับในการเล่นที่ค่อนข้างครบครัน ก็คือเล่นทั้งคนเดียวเล่นทั้ง พี วี พี กับผู้เล่นอื่นอะไรเงี้ยมีนะครับสู้กับบอสมี อ่าถ้าเกิดว่าเล่นไปแล้วเนี่ยรู้สึกสู้ไม่ไหวอะไรยังไง ก็ให้เราไปทำการรับของฟรีและเปิดกระป๋อง ซึ่งเกมนี้แจกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คือเห็นจุดๆอะไรแบบนี้นะครับบริเวณด้านขวาด้านซ้ายล่างอะไรเงี้ยคือก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ มันจะมีบางอย่างที่เราสามารถรับได้ เช่นพวกกิจกรรมรางวัล login รางวัลออนไลน์ รางวัลแบบเก็บเลเวลถึงผ่านด่านถึงอะไรเงี้ย คือมันออกแนวตามสไตล์เกมจีนอ่ะ คือมันจะมีของแบบแจกตามกิจกรรมด้วย เพราะตอนที่เราเพิ่งมาเล่นเนี่ยเยอะมาก เยอะมากจริงๆครับ เมื่อรับของครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปทำการเปิดกระป๋องกันนะครับ ซึ่งการเปิดกระป๋องเนี่ยอยู่ด้านซ้ายล่างครับ ตรงนี้ครับ Recruit นะครับ ด้านซ้ายล่างเลย เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตู้ด้วยกันนะครับ ก็คือดูหน้าตู้เป็นหลักอยากได้ใครนะครับ แค่นั้นเลย อ่ะก็ตอนนี้ผมสนใจตู้ที่สามครับ คือตู้นี้ครับ อยากได้น้องบันนี่ งั้นเปิดเลยกันละกันสำหรับตั๋วเนี่ยได้ฟรีจากกิจกรรม ผมเปิดไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดอีก มาลุ้นกันครับ จะได้ เอส เอส อาร์ ไหม ตั้งแต่เปิดมาไม่เคยได้ เอส เอส อาร์ เลย ได้แต่ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันจะเป็นตัวสีทองครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้ไหม ไม่รู้เลยครับ เนี่ยคือดูแบบนี้ไม่รู้เลยครับว่าจะได้อะไรครับ โอ้โห เอส อาร์ ก็พอใจแล้วครับ หุ่นดีขนาดนี้ อันนี้ต้องคลิกทีละอันนะเนี่ย อันนี้มีแล้ว โอ้โห เป็นไงครับผม บอกแล้วเกมนี้บางตัวละครนี่เซ็กซี่ไปเลยครับผม โอ้ยซ้ำหมดเลยเหรอเนี่ย โอ้ มี rank N rank N ก็ดูดีแล้วเห็นไหมครับ น่าเสียดายครับผม อ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวแล้วใช้เงิน cash เปิดได้นะครับ ใช้พันแปดอ่ะ ก็เปิดต่อเลยกันแล้วกันนะครับ คือมันดูไม่ออกเลยไงว่ามันจะมีตัวของ เอส เอส อาร์ หรือเปล่านะฮะ ไม่เคยได้เลยตั้งแต่เล่นมาเปิดมาสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย สีฟ้านี่คือ rank R เนาะ ถ้า เอส อาร์ จะเป็นสีม่วงแบบนี้ สีเขียวคือ rank N ธรรมดานะครับ เออ เออ ก็ตามสภาพครับผม ค่อนข้างเค็มๆ แต่เกมนี้มันมีการันตีนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิดไปหนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้นะครับ สามารถมาแลกที่ตรงนี้ได้นะ เห็นไหม แลกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเก็บ cash เยอะๆ แล้วก็ลงตู้เดียวไปเลยก็ได้ครับ ที่ตู้เดียวอะไรเงี้ย ได้แน่นอน แล้วก็ตู้สุดท้ายเป็นแต้มเพื่อนนะครับ ก็ add เพื่อนแล้วส่งหัวใจหากันได้ มันก็จะมาเปิดตู้นี้ได้ครับ คำถามต่อมาคือ add เพื่อนกันยังไงใช่ไหมครับคือเพื่อนเนี่ยเราต้องเปิดเมนูด้านซ้ายล่างก่อนหัวผมมันบังอยู่นะครับมันจะเปิดปิดได้อะเออกดเปิดกดปิดได้เห็นปะ อ่ะมันจะมีระบบเพื่อนอยู่ตรงนี้ระบบ friend เนี่ยนะครับแล้วก็ไปทำการ add เอิร์ธอะไรกันให้เรียบร้อยหาพงหาเพื่อนก็ add กันให้เรียบร้อยนะครับพอเป็นเพื่อนกันแล้วมันสามารถที่จะส่งของขวัญกันรับของขวัญได้ไง ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไปเปิดไอปองมาแล้วเนี่ยไม่ได้รับตัวละครนะครับให้ลองเช็คที่กระเป๋าคือบางทีกระเป๋าเราเต็มไงกระเป๋าตัวละครอ่ะต้องมากดรับตรงนี้ก่อนนะ เออแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเคลียร์กระเป๋าด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันกันละกันว่าเราเคลียร์ช่องเก็บตัวละครยังไง สำหรับการอัปเกรดให้ดูด้านซ้ายล่างเลยนะครับข้างๆกับ Recruit เนี่ยนะครับเราจะไปอัปเกรด partner กันต่อวิธีการอัปเกรดก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเดี๋ยวสาธิตสักคนกันละกันอย่างน้องคนนี้กันละกันคนนี้ผมชอบมากให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาเนี่ยมันจะมีเรื่องของการอัปเกรดคอสตง costume อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ่ะก็ช่วงแรกจะมีการ enhance นะครับคือการตีบวกก็กด auto select ได้เลยมันจะเอาไอ้พวกวัตถุดิบมาใช้ก่อนแค่นี้นะครับเมื่อถึงเพดานเลเวลนะครับก็จะใช้พวกแต้มหัวใจพวกนี้ซึ่งมันก็ drop ตาม dungeon ต่างๆก็ไปฟาร์มได้เลยนะครับเกมนี้เวลาเราขาดวัตถุดิบอะไรเราคลิกได้เลย อ่ามันก็จะมีบอกว่า drop จากที่ไหนบ้างหรือบางอันต้องไปซื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มี costume ด้วยแต่ว่าอาจจะต้องเป็นตัวละครที่ rank สูงๆหน่อยถึงจะมีอ่ะคือผมดูหลายตัวแล้วมันก็ไม่มีนะสงสัยต้องเป็นพวก เอส เอส อาร์ แน่เลยมันน่าจะมี costume อยู่แล้วอันสุดท้ายเป็น Awake อันนี้ง่ายๆครับถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ตัวซ้ำมา แค่นั้นแหละเราเอาตัวซ้ำอ่ะมาเป็นวัตถุดิบนะครับ rank มันก็จะขึ้นแล้วมันก็จะได้รับตัวของ buff มากขึ้นแล้ว buff นี่คืออะไรให้มาเช็คตรงนี้ คือไอ้เกมเนี่ยจะมีระบบวาสนาอยู่ด้วยถ้าเกิดเรามีตัวละครที่เกี่ยวข้องกับตัวละครเนี่ยมันจะมีการบวกไอตัว status เพิ่มให้กับเราด้วยนะครับเพราะนั้นก็ลองดูหลายๆตัวเนี่ยบางตัวคือได้มาแล้วคู่คนนั้นได้มาแล้วคู่คนนี้อะไรเงี้ยมันก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมเห็นไหมครับ ทีนี้ไอ้เกมนี้เนี่ยมันแจกของเยอะมากโดยเฉพาะไอ้วัตถุดิบอ่ะมันอาจจะมีการช่องเต็มได้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถมา dismantle ได้บริเวณด้านซ้ายล่างอันนี้ก็คือแบบย่อยไงตัวไหนเราไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยเราย่อยได้นะครับมันก็จะได้รับเป็นเงินบางทีก็ได้รับมันเป็นคริสตัลอะไรแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันนะ ส่วนการอัปเกรดอื่นๆนะครับมันจะแอบอยู่ที่ด้านซ้ายล่างครับหัวผมบังอยู่กดปุ๊บมันจะมีการเปิดปิดเมนูเพิ่มเติม อ่ะก็คืออันนี้ครับ potential อันนี้คือเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆครับผ่านดงผ่านด่านอะไรเงี้ยนะครับเราจะได้รับตัวของเศษของดวงดาวมาแล้วเราก็เอาเศษของดวงดาวเนี่ยนะครับมาทำการอัปเกรด status ได้มันจะมีผลกับทุกตัวละครเลยนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีก็อย่าลืมมาอัพกันละกันครับอัพได้เยอะเลย นอกจากนี้นะครับยังมีการอัปเกรดกัปตันด้วยนะด้านซ้ายล่างข้างๆ partner นั่นแหละครับเวลาท่านผู้ชมได้ของมาอย่าลืมติดตั้งให้น้องเขาด้วยนะแล้วก็น้องเขาเนี่ยเราสามารถจีบได้ด้วยให้ของคงของขวัญไปอะไรเงี้ยทำได้นะครับเนี่ยก็ให้ของขวัญไป เห็นไหมอ่ามีเขินอายกันเล็กน้อยครับผมหัวใจขึ้นครับก็จะทำให้ status เพิ่มเติมด้วยเพราะนั้นจีบจีบไปเลยครับเป็นตัวละครหลักอ่ะจีบไปเลย ทีนี้ระบบเสริมอื่นๆของเกมนี้นะครับมันจะมีระบบเมืองด้วยนะตรงเนี้ยเขายาร์ดนะครับเดี๋ยวคลิกเข้าไปให้ดูกันละกัน ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวละครเนี่ยที่มีอีเวนต์อะไรบางอย่างอยู่เราคลิกเข้าไปได้นะครับอย่างเช่นคนนี้เขาอยากพูดคุยกับเราเราคลิกเข้าไปได้นะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบทสนทนานู่นนั่นนี่แล้วก็จะมี quest ให้เราทำเราก็ทำ quest ปุ๊บก็ได้รับรางวัลแล้วก็ได้หัวใจของคนคนนั้นด้วยก็หัวใจสูงขึ้นก็ทำให้ตัวละครตัวนั้นเก่งขึ้นนั่นแหละครับไม่ได้มีการปลดเสื้อผงเสื้อผ้าเหมือนค่าย ดี เอ็ม เอ็ม ไม่มีนะไม่มีไม่มีทีนี้ท่านผู้ชมก็สังเกตบริเวณด้านขวากับด้านซ้ายอ่ะคือบางตัวละครอย่างที่บอกแหละมันจะมี quest อ่าแล้วก็มากดรับคุยคุยอะไรก็ไปทำ quest ให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับอ่าก็นั่นแหละอันนี้มันบอกให้มาที่ไหนนะจำไม่ได้แล้วเออช่างมันเดี๋ยวค่อยไปทำกันแล้วกัน อ่าอย่างคนนี้ก็มี quest เหมือนกันเห็นไหมครับอ่าก็รับให้เรียบร้อย และมันไม่ได้มีเมืองแค่โซนเดียวนะครับท่านผู้ชมสามารถสไลด์ได้นะครับมันแบบรอบเมืองเลยอ่ะเห็นไหมอันนี้ก็จะมีเอ่อคนมาคุยกับผมอีกนะครับแล้วก็มีภารกิจอีกเห็นไหมก็คือจะเป็นอีกโซนหนึ่งครับโซนที่เอาไว้ทำภารกิจของสาวๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเราสามารถเอาสาวๆเนี่ยมาอยู่ได้ด้วยนะครับก็ตอนแรกมันจะไม่มีใครเลยพอดีผมก็เลือกตัวละครมาใส่เรียบร้อยแล้วมันสามารถเปลี่ยนได้กดสวิตช์แบบเนี้ย แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอาใครมาอยู่ได้เห็นไหมครับ เอ๊ะเลือกได้เลย และนอกจากนี้นะครับมันยังมีเรื่องของการส่งของขวัญให้กับตัวละครด้วยและเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวละครเขาชอบเลยเนี่ยสามารถไปออกเดทกับเขาได้ด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมาก ทีนี้ผมก็ลืมไปว่าเอ้ยตัวละครหลักเราออกเดทได้นี่หว่าเพราะว่าตัวละครหลักเราเนี่ยไม่ต้องรอเวลยี่สิบสามเนี่ยเราสามารถออกเดทกับเขาได้นะครับถ้าเกิดหัวใจถึงเนาะมีไปเดทที่คาเฟ่ด้วยอ่ะลองไปเดทดูหน่อยดิใช้หนึ่ง เอ็ม พี ครับจัดไป อ่ามาเดทกันครับมีตอบคำถามเปล่าไม่รู้ skip ไปก่อนแล้วกันอ่านี่ไงมีตอบคำถามครับแล้วถ้าไม่ได้อ่านมาก็ตอบมั่วๆไปเลยก็แล้วกันอ่ะ เมื่อตอบคำถามเสร็จอะไรเสร็จนะครับเราสามารถที่จะแตะที่สาวๆได้ด้วยนะครับแต่อย่าไปแตะผิดจุดนะสาวๆโกรธเห็นป่ะ เออแล้วก็มีแบบลากเขาเอ่อไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ได้ด้วยนะครับเออก็ตลกดีเหมือนกันแค่นี้แหละพอละนะก็ finish ไปเลยครับผม confirm ทีนี้เดทเราได้อะไรเมื่อกี้ผมได้ item มานะครับแล้วก็ได้รับแต้มที่อยู่ด้านซ้ายล่างด้วยนะครับอ่าแต้มตรงเนี้ยตรงเนี้ย เขาบอกว่าเออมันจะเปิดพวก quest หรือว่าอะไรมากขึ้นแล้วก็เปิดพวกเมืองแบบนี้มากขึ้นด้วยนี่เห็นไหมครับเนี่ยมันเปิดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมไป เอ่อพูดคุยกับสาวๆนะครับไปเดทไปอะไรเงี้ยจนแต้มมันถึงอ่ะมันก็จะเปิดฟังก์ชันเพิ่มเติมเห็นไหมครับและเมื่อฟังก์ชันเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะมี เอ็น พี ซี เข้ามาอยู่เยอะขึ้นถูกไหมแล้วมันก็มีโอกาสที่เราจะเจอ quest ที่ เอ็น พี ซี เขามอบหมายให้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวส่วนตรงนี้ผมวางใครเดียววางคนนี้แล้วกันเออวางไป นอกจากเดทแล้วนะครับมันจะมี Quest Inquiry ครับก็คือกดปุ๊บเนี่ยสาวๆเขาก็จะมอบ quest ให้กับเราเห็นไหมครับวันหนึ่งก็คือจะมีสิบ quest อ่ะก็อย่าลืมไปทำให้ครบกันละกันบาง quest ก็ไม่ค่อยมีอะไร กดคุยแล้วก็รับรางวัลอย่างเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้ผมทำต่อไม่ได้แล้วพลังงานหมดอาจจะต้องรอเวลาก่อนถึงจะเริ่มรับ quest อื่นต่อได้ครับ ส่วนในหน้าจอนี้นะครับยังมีเมนูเพิ่มเติมอีกด้านขวาครับคือระบบชาร์จนะครับอันนี้คือหนึ่งวันทำได้หนึ่งครั้งนะครับก็กดปุ๊บมันจะได้ของอะไรจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะก็เอามาลองกดดูกันแล้วกันอ่าก็จะมีส่วนที่มันเป็นล็อบบี้นะครับอันนี้เขาบอกว่ามีอีเมลแจ้งมา ก็รับของรางวัลด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วบางทีมันมี เอ็น พี ซี เนี่ยมาคุยกับเราด้วยนะส่งของขวัญให้เราแบบนี้นะครับก็รับรางวัลให้เรียบร้อยกันแล้วกันน่าเสียดายไม่มีคำสั่งรับทั้งหมดแล้วบางคนน่ะเขาแชทมาหาเราเว้ยเราก็สามารถแชทตอบกลับไปได้แต่ว่าไม่ได้พิมพ์เองนะจะเป็นลักษณะแบบว่าเออมีคำถามให้เราเลือกตอบแล้วก็นั่นแหละเป็นการแชทกับสาวๆอ่ะมีด้วยนะ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่ด้านซ้ายบนนะครับ ก็คือที่รูปตัวละครหลักนั่นแหละ คลิกเข้ามาแล้วก็จะมีการเปลี่ยนชื่อด้วย คือเกมนี้มันไม่ได้บังคับเปลี่ยนชื่อนะ ตั้งแต่แรกก็มาเปลี่ยนกันเองแล้วกัน แล้วก็มีให้เลือกชายหญิง แต่ว่าไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวละครหลักถูกป่ะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นตัวเราเอง อ่า ตัวเราเนี่ยไม่เห็นอยู่ในเกมนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างก็จะมี setting ด้วย การปรับนะครับ จะเห็นว่ามีแต่การปรับเสียงนะ ส่วนของกราฟิกเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มี มีแค่การปรับเสียงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเกม Clash of Sky Paradise ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่ชอบแนวนี้ก็จัดไปครับ